ตอนนี้ของฉันมากเลย
ทำไมล่ะ
เพราะ Take Five ของคุณ ฉันถึงได้มีกำลังใจสู้ใหม่อีกครั้ง แม้จะไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง หรือซื้อแบรนด์ของฉันคืนในเร็ววัน ฉันก็ต้องสู้ต่อไป
ดูเหมือนคุณจะตั้งเป้าหมายของตัวเองได้แล้วสินะ
อืม
ขอให้สำเร็จ
แล้วคุณล่ะ คุณจะกลับสู่สนามรบเมื่อไหร่
ผมเคยออกด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> ก็จริงค่ะ
ชน
ชน
อืม
ฉันนึกว่า คุณจะไม่มาหาฉันแล้ว
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ฉันรู้ว่าคืนนั้นฉัน คืนนั้นมันแค่อารมณ์ชั่ววูบ
โอเค ผมจะถามคุณแค่ข้อเดียว ตอนนั้นที่คุณเลิกกับผมคุณตัดสินใจเองหรือเปล่า
ผ่านมาตั้งนานแล้ว ถามไปจะได้อะไรขึ้นมา
ผมแค่อยากจะรู้ความจริง
แม่ฉันเป็นคนแบบนั้นคุณก็รู้ดี
เอาละไม่ต้องพูดเรื่องอดีตกันแล้ว ผมขอถามคุณหน่อย งั้นตอนนี้ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับผมไหมหลี่ถังไม่ได้รักคุณ และสำหรับคุณ เขาไม่ใช่ที่พักพิงที่ดี ผมไม่อยากจะเสียใจอีกแล้ว เรากลับมาคบกันก็ยังไม่สายไปนะ
มันยังไม่สายไปเหรอ
ไม่สายไปหรอก การตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณ นี่คือรายงานทรัพย์สินของผม
หยินห้าวหราน คุณเห็นฉันเป็นอะไร
อย่าเข้าใจผิดนะ ผมเอามาให้แม่คุณ ผมไม่ได้จะเอามาเปรียบเทียบกับหลี่ถัง ผมแค่อยากบอกแม่คุณ ว่าตอนนี้ ผมมีคุณสมบัติที่จะดูแลลูกสาวของเธอเหมือนกัน
ความจริงคุณไม่จำเป็น
ผมจำเป็น ผมรอคุณมาหกปีแล้ว
งั้นคุณจะยังรักฉันเหมือนเมื่อก่อนไหม หรือคุณแค่เห็นฉันสภาพนี้ก็เลยสงสารฉัน
เซียงหนานคุณเชื่อผมสิ ตั้งแต่นี้ไป ผมจะไม่ยอมให้ใครพรากคุณไปจากผม
แม่
อ๋ออ๋อ <laughs> เออจะบอกให้นะอาทิตย์หน้าฉันจะมีแข่งเต้นแหละแกดูสิพอจะมีสิทธิ์ได้รางวัลไหม
แม่ต้องได้รางวัลมาแบบหมูหมูเลยนะ
จริงเหรอโอเคขอแปะมือหน่อยเอ้ย <laughs> อ้าว
สู้ๆค่ะแม่
อืมอ่ะ
แม่ต้องชนะได้แน่
นี่
นายเป็นบ้าเหรอกล้าเตะเก้าอี้เจ้านายได้ไง
เจ้านายอะไรเป็นคู่หูกันต่างหากจะแนะนำนายบ้างไม่ได้หรือไง
ว้าว
คู่มั่นนายจะมาอยู่กับนายดีจะตายแต่ดูนายทำตัวดิฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีกระจิกกระใจใจลอยไปไหนก็ไม่รู้
นั่นคู่หมั้นฉันนายจะตื่นเต้นทำไม
ของของนายมันก็เหมือนของของฉัน <laughs> ล้อเล่งอ่ะ ฉันไม่ได้ว่านายนะแต่วันนี้ขอให้นายไปสตูดิโอแต่ทำเหมือนให้ไปลานประหารนี่นายเป็นผู้ชายนะผู้ชายมันต้องง้อผู้หญิงมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่โบราณแล้ว
อ่า ผู้หญิงโบราณพอเห็นคนที่ชอบก็จะตีหัวแล้วลากกลับบ้านไม่ได้ยุ่งยากเหมือนตอนนี้โอ้โอ้โอ้ย
ผู้หญิงโบราณน่ะหน้าตาจะมาเทียบกับเซียงหนานได้ที่ไหนเล่าดูสิเซียงหนานสวยขนาดไหนนายไม่ง้อเธอผู้ชายมากมายอยากอ้อนเธอนายไม่กลัวเธอถูกผู้ชายคนอื่นแย่งไปหรือไง
งั้นฉันก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้ยตายดิเล่นอยู่ได้
เฮ้ย นี่โอเคโอเคฉันก็แค่ล้อเล่นเฉยๆนะ ฉันกับเซียงหนานแค่ไม่กี่วันก็ดีกันแล้วนายก็รู้ดีว่าฉันรับมือกับผู้หญิงเก่งแค่ไหน
อืม เฮ้ยใกล้ไปแล้วนี่เฮ้ยขนลุก
อืม
นี่ฉันบอกไว้เลยถ้าจัดการไม่ดีระวังจะซวยทำอะไรไว้กรรมมันจะตามสนองอะ วังอะ
ฮะฮะ
เฮ้ย
ฮัลโหล
ขนลุก
ตอนนี้แล้วยังไม่รายงานความคืบหน้า
หืม